เราอยู่ที่งานประจำปีองค์พระปฐมเจดีย์วันนี้ไปดูกันว่าน้องเอมาบูธอะไร ไป ค่ะ ตอนนี้เอลิสก็อยู่ที่บูธ NETA ช.เอราวัณของเรานะคะ เพชรเกษมนครปฐมนะคะ จะบอกกระซิบบอกแคมเปญนิดหนึ่งของเรานะคะ แคมเปญเดียวกับงาน Motor Expo เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูรถนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถ NETA นะคะ ก็สามารถทักหาเอลิสได้เลยนะคะ มีรถทดลองขับ แล้วก็สามารถดูรถได้เลยนะคะ งานมีตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะคะ ถึงวันที่ 2 ธันวานะคะ โปรเดียวกับงาน Motor Expo เลยค่ะ สนใจก็ทักมานะ สวัสดีค่ะ